สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง พี่พี่น้องๆนะครับอาจารย์พี่ทุกท่านครับวันนี้ก็ มาเบิ่งการฟันพิณนะครับเนาะ นี่คือมีตัวครับฟันเอาครับ ฟันแล้วถ้าเบิ่งเอาครับว่าจะออกมางามปานใดนะครับเนาะนี่คือขั้นตอนแรกครับวาดให้ใหม่แล้วก็ มาฟันครับ สองข้อนะครับนี่ครับ ถ้าเบิ่งการจ้าๆครับผู้ใดติดตามมาลัยทองนะครับก็ได้เบิ่งการฟันพิณครับ นี่คือมือพิณประจำค่ายครับ เจาะแล้วก็ฟันนะครับเนาะ ขั้นตอนต่อไปผมก็สิไปแต่งทรงนะครับเนาะพี่ชายก็สิมา ตัดให้ครับสองข้อครับมีพิณสองข้อสามสี่ตัวครับตอนนี้มันสร้างเขามาครับ เริ่มฟันเอาเด้อพี่น้องเลย นี่คือการทำพิณครับนี่คือตัวหนึ่งครับเนี่ยตัวหนึ่งเขาได้ฟันครับเนี่ย เจาะเรียบร้อยแล้วครับ ครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดพิณเป็นก็ติดตามมาเลยครับเด้อมีวิธีการเฮ็ดไลฟ์ครับ การเตรียมไม้ เตรียมไม้แล้วก็มาวาดนะครับเนาะ ฟันแล้วแล้วก็สิไปไปเบิ่งการฟันแล้วก็เป็นไงครับพี่น้อง ย่างมาเบิ่งครับ อันนี้ก็เตรียมขึ้นส่งไว้แล้วครับพี่น้อง ไม้ประดู่ครับสองตัวครับ ไม่มีครับนี่ ฟันแล้วก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ฟันแล้วมาตกแต่งนะครับเนาะมาตกแต่งครับเนี่ย อันนี้ตามออเดอร์สั่งนะครับเนาะตกแต่งครับตกแต่งเตรียมปาดหลังนะครับ นี่ครับอันนี้ก็พิณไฟฟ้านะครับเนาะ ตกแต่งแล้วครับเตรียมเจาะ นี่คืองานฝีมือการฟันนะครับเนาะเราก็มาของพี่ไส้ครับเรามาแต่ง ผมเป็นคนทำขั้นตอนยากๆนะครับ ไม้ขนุนครับไม้กวางแดงไม้ขนุนนะครับเนาะมีทุกแบบครับ พิณโป่งทรงกีตาร์ก็มีครับ โป่งไฟฟ้า โป่งโบราณครับ สามารถสั่งทำได้นะครับเนาะสั่งทำสั่งเฮ็ดได้เลยครับตามที่ชอบนะครับอันนี้คืองานสั่งหมดครับ ขอบคุณพี่พี่น้องๆที่ให้ความไว้วางใจนะครับเนาะ สั่งเข้ามานี่ก็พิณไฟฟ้าครับ ไม่บักมีนะครับเนาะงามสวยงามครับ อันนี้กระโปรงครับ หนาสองนิ้วกว่าครับ อันนี้กระโปรงโบราณ โป่งไฟฟ้านะครับอันนี้กระโปรงครับ นี่กระโปรงไฟฟ้าครับนี่ครับเตรียมไม้แล้วครับเตรียมที่ปาดหลังแล้ว อันนี้กระโปรงไฟฟ้าครับแต่บันส่งกีตาร์นะครับเนาะ อันนี้คือ จุดเด่นคืองาน handmade ครับเน้น handmade นะครับเนาะงานฝีมือครับ ฟันมือล้วนๆครับเรามาแต่ง ความสวยงามโดยช่างมืออาชีพนะครับเนาะความชำนาญนะครับเนาะ ยอดสั่งเข้ามาหลายครับ รับได้ตลอดนะครับเนาะออเดอร์รับตลอดครับตอนนี้ ก็สนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับเนาะ มาลัยทองเสียงพิณครับ มีเบอร์โทรวางว่าศูนย์เก้าสามห้าสามแปดหนึ่งแปดห้าหนึ่งนะครับเนาะมาลัยทองเสียงพิณอาจารย์ต้นมาลัยทองครับผมเจ้าของค่ายผู้เฮ็ดประจำครับ มีสองคนครับเฮ็ดอยู่นี่แหละครับงาน handmade พี่ไส้ แล้วก็ผมอาจารย์ต้นมาลัยทองครับ ขอบคุณครับพี่น้องเดี๋ยว คอยติดตามคลิปหน้านะครับเนาะถ้าเบิ่งว่าเฮ็ดแล้วสิลงมา YouTube ไปเบิ่งครับ ว่าเสียงสิเป็นจั่งใดแล้วแต่ละตัวสิออกมาแบบใดนะครับเนาะ ขอบคุณครับ